ถึงดึง พี่พี่น้องครับ พี่น้อง ตากล่องเบิ่งเด้อ ป๊าดคืองามคักแท้ สังขยามาเอือ
เอ้า ดมหยังบัดนี้เพิ่น
ปะ
เพิ่นนึกว่าเป็นหัวอาหารแน่นั่น
เราไปเกลือปลา
ตัวใหญ่แฮงจ้ะพี่น้องเบิ่ง อันน่ะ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 
พุ่นพี่น้องครับแม่นเบิดได้พุ่นครับ หลายๆพุ่น สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี น้องนาวินทุกผู้ทุกคนนะครับผมมื้อนี้บักหลาสิพาพี่พาน้อง พาอีพ่อ มากินพี่น้องสังขยาหมกอือครับผมมื้อนี้เอื้อยหน่วย พี่สาวผู้สาวสุดสวยของเฮาเพิ่นเฮ็ด สังขยาหมกอือให้ใส่ไข่เป็ดไข่ไก่ใบเตย อย่างแซ่บเลยครับมื้อนี้บักหลามาเปิดคลิปอยู่ข้างหลังเถียงบักหลานะครับก็สิรกๆจักหน่อยเถียงนาที่บักหลาอยู่กับอีแม่จ๋านะครับผมกะมื้อนี้ถ้าอีพ่ออยู่ครับอีพ่อไปเอาควายกินน้ำนะครับผมเอาควายนอนน้ำมื้อนี้บักหลาก็สินี่ล่ะ ไม้ที่บักหลามาเฮือนออกก็สิมากองอยู่นี่เด้อครับพี่น้องเฮือนหลังเก่าเฮา นี่ล่ะครับผมกะเถียงหลังนี้บักหลาสิบ่ม้างออกเด้อครับบักหลาสิเอาไปเป็นความทรงจำเอาไว้จนกว่ามันสิเปื่อยลงคือขี้มูกนี่ล่ะครับ <laughs> ให้มันเปื่อยให้ปลวกกินบักหลาเก็บไว้เป็นความจำบักหลาสิบ่ม้างเฮ็ดใหม่บักหลาสิเอาไว้ให้มันเป็น ที่เถียงหลังนี้ที่บักหลาเฮ็ดคลิปแรกๆแล้วก็อยู่กับอีแม่จ๋านะครับผมไปพี่น้องครับไป กินสังขยาหวานๆแซ่บๆไข่เป็ด ใส่ใบเตยหอมๆกับบักหลากับอีพอนะครับผมครับฮู้บ่ว่าไผเฮ็ดให้บักหลานี่ครับเอื้อยนุ่ยได้นี่ครับเปิดเบิ่งล่ะ พี่ ถึงดึง พี่พี่น้องครับ มาเอามาจัดขึ้นโต๊ะเฮา ไปชวนอีพ่อเบิ่ง อีพ่ออยู่ไส
พ่อกำลังมา
ไปชวนเลาเบิ่ง ไปเอิ้นเลาเด้อเอิ้นม่วนๆเด้
พ่อ เดพ่อมาแล้ว เอ๊ะมดกัด
อย่างไปเรื่อยไปหาเลาพุ่น
เดี๋ยวกลับมา
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสวัสดีรอบสองมากก็อีพ่อครับมื้อนี้ อีพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับมาอีกแล้วครับมื้อนี้
มื้อนี้เฮาเอา
ถ่าย
ถ่ายคลิปกับบักหลา
ถ่ายคลิปกับบักหลาครับมื้อนี้
โทรมาพี่น้องโทรหาอีพ่อแต่เที่ยงพุ่น อีพ่อมาถ่ายคลิปกับบักหลาเด้อมื้อนี้ได้เมนูเพื่อสุขภาพเด้ อีพ่อเคยกินบ่เขาเอิ้นอิหยังนี่
จังว่านี่ที่บวชอือบ่ได้มีหยัง
สังขยาบ่พี่น้อง
สังขยาอือ
มาพี่น้องนี่ เดี๋ยวคำแรกให้บักอีพอคอนเดอร์ บักหลายสิตักให้อีพอ เอา สดเด้อสดเด้อ นี่ครับ เดี๋ยวบักหลาสิพาของอีพอเด้อ ป้าโทพี่น้อง ตากล่องเบิ่งเด้อ ป๊าดคืองามคักแท้ สังขยามาเอือ นี่ ลูกเดียวก็กินบ่เบิดแล้วนี่ เดี๋ยวบักหลาสิพาลูกของบักหลาเด้อบักหันบักหลาให้อีพอซิมแล้วครับ พุ่นนะโอ้งามคือกันพุ่นนะ ขอโทษ มาพอเฮาชิมเฮา ให้พ่อกินเลยบาทนี่ กินได้หลายเสื้อสุขภาพได้นี่ แซ่บพี่น้องมือเอื้อ มือเอื้อร่างมัน แซ่บบ่
แซ่บหวาน
มัน ฝีมืออีพอได้นี่ครับพี่น้องฝีมือ <laughs> ฝีมือเอ้ยหนุ่ยนะครับผมมา
เด้อครับพ่อแม่พี่น้องมากินน้ำกันครับนี่ สังขยาฟักทองครับ
คนนะพี่น้องอีพอแล้วเอิ่นซะรู้หลาเลยสังขยาปักทอง แม่หน่อยก็อยากกินน้ำ โอ้ย สดคำใหญ่ๆเด้ออีพอ บ่ได้ถ่ายตอนเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเอ้ยหนุ่ยดอกครับเพิ่นเป็นผู้เฮ็ด
แซ่บหลายครับทั้งหวานทั้งมันครับ
อีพ่อไปไสมา
มาแต่เฮ็ด ต้นดอกเพิงบ้านหนองบากซอย
ไปงาน
ซอยงานเขาเจ้าครับงานศพอยู่ดงบากครับ
อืม สิละครับพี่น้องบรรยากาศทุ่งนา ยำง่ายๆครับกินบ่ยากเลย พอตักเอาเลยคำง่ายๆสิมีสองไส้พี่น้อง ไล่รถเขาละบาด อันนี้สิเป็นไข่ไข่ไข่ไก่ อันนี้สิเป็น อันนี้สิเป็นไข่ไข่เป็ดนะครับผม ให้อีโนกินน้ำ เป็นเมนูง่ายๆกินกับพ่อ อืม เฮ็ดให้กันเด้อ
มาครับมากินนำกันเทิงหวานเทิงมันครับ
อืม ปอง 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 แซ่บบ่ นี่ครับพี่น้อง เจ้าปองแห่งเมืองจังหวัดอุบลราชธานีของพ่อจ๋าครับ พี่ ใหญ่บ่พี่น้อง
เอ้า <laughs>
ดูตรงติดหัวเพิ่น
ไปมุดขี้ตมมาแต่ไส
ทงหน้าแล้ว
ปอง
กินบ่หัวหาร
ไปมุดขี้ตมมาแต่ไส เอ้า ดมยังบ่นี่เพิ่น
ไป
เพิ่นนึกว่าเป็นหัวอาหารแน่นั่น
พาไปเกลือปลา
ตัวใหญ่แห้งจ้ะพี่น้องเบิ่ง อันน่ะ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 
ปลาเลี้ยงปลาตะเพียนครับพี่น้อง ไปซื้อก็อีพ่อจ๋าเลี้ยงปลาตะเพียนห้าร้อยปลานิลร้อยหนึ่งครับ กะกำลังใหญ่ครับผม มาเด้อเด้อมากินเนื้อเด้อ นะครับ
บุย
ครับพี่น้องมาแล้ว ครับ มันสาใหญ่ครับพี่น้องเพิ่นก็ท่านมาหลาย เดี๋ยวไปซื้อหัวหารเอาไว้เพิ่นอีกเพิ่น หัวหารเบิดละครับ ซุ่มใหญ่ก็มีครับรุ่นก่อนนี่ บักลาเอาขึ้นจากให้หน้าส่วงที่ว่าเกี่ยวเขาอีแม่กับอีพ่อจ๋าเพิ่นแต่เพิ่นท่านได้เสียเพิ่นเลี้ยงไว้ครับ ก็เอาขึ้นได้มาหลายคู่มันกินบ่เบิดบักลาก็มาปล่อยนี่รุ่นใหญ่ก็มีครับรุ่นประมาณใส่เครื่องโลก็มีเด้ครับ เพิ่นพี่น้อง มันก็บ่อยากหลายนี่แหละครับเลี้ยงไว้เอาไว้กินเกี่ยวยามเกี่ยวข้าวครับผม ผลพี่น้องครับผลแม่นเบิดได้ผลครับ หลายๆผล ตะเพียนครับ ผลครับพี่น้องมาแล้วตัวใหญ่มาแล้วโพด พี่น้องครับ เลี้ยงเฮาเลี้ยงเฮาเอาไว้กินเกี่ยวข้าวครับ พูนหลายคักครับ มายามมื้อแลงมาหน้าก็มาเกลือปลาคันว่ายามมื้อเช้ามาก็มาเกลือปลาพี่น้องให้เพิ่นใหญ่ก็ว่าจักหน่อยบักหลาก็สิปล่อยธรรมชาติเลยครับ มีแต่ตะเพียนเบิดครับ พูดนะ เพิ่นบ่กล้าเข้ามาใกล้คนครับ ไปพี่น้อง ไปเบิ่งคอกงัวครับมื้อนี้สิพาไปเบิ่งคอก คอกควายบักป่องนะครับ ของอีพ่อนะครับผม
บักโบราณตัวกินไก่น้อย
คอกควายเจ้าป่องนะครับ ที่อีพ่อเพิ่นเฮ็ดไว้กับแม่จ๋านะครับ แต่กี้เฮาก็เลี้ยงเฮาเลี้ยงงัวสามโตว อีพ่อเพิ่นขายเพิ่นตั้งแต่อีแม่บ่อยู่นำอีพ่อเพิ่นก็ขายงัวเพิ่นก็มาซื้อบักป่องมาเลี้ยงนี่ครับพี่น้อง คอกบักใหญ่หนึ่งหม้องนี้ม้างออกทันได้เฮ็ดใส่ไม้ม้างว่าเอาฝุ่นไปเทใส่ให้หน้าครับ นี่ครับนี่ล่ะอีพ่อยามมื้อแลงเพิ่นเอาควายออกคอกเอาเข้ามานี่ นี่ทางนี้ก็เป็นเถียงนาบักหลานะครับเถียงหลังเก่าที่บักหลาอยู่นำแม่นะครับผมนำอีแม่จ๋านะครับเป็นเถียงหลังหลังนี้ประมาณยี่สิบกว่าปีแล้วครับสามสิบกว่าปีแล้วครับเถียงหลังนี้ ไม้ยังยังดีเบิดแต่ว่าหลังคารั่วล่ะครับ นี่ครับเถียงหลังนี้ก็เป็นเถียงน้องนาวินที่เฮ็ดใหม่นะครับผมเฮ็ดบักหลาเฮ็ดไว้ถ่ายคลิปยามฝนปิ้งปูปิ้งปลาตำบักหุ่งนะครับผม ก็มีปลูกผักปลูกหญ้าปลูกหมากถั่วหมากแตงทั้งลุ่มพู้นครับทุ่งไร่ทุ่งนานะครับผมก็ นี่อนาคตบักหลากะสิเฮ็ดบ้านใส่นี่ล่ะครับผม นี่ล่ะเรือนบักหลาคันไฟเข้าบักหลาสิ ให้เพิ่นถมดินถมหยังบักหลาสิเฮ็ดเรือนเฮ็ดทุ่งนาอยู่นี่นะครับผมหม้องอยู่หม้องเซานะครับ กะฝากพี่น้องสุผู้สุคนเด้อผู้ใดมาเที่ยวทางทุ่งนาบักหลานะครับก็แวะมาเล่นนี่ได้นะครับบรรยากาศง่ายๆครับมีเป็ดมีไก่มีหมูมีหมามีแมว มีไร่มีนามีกบมีเขียดมีปูมีปลาครับบรรยากาศอีสานบ้านเฮาปลูกกินปลูกสร้างนี่นะครับผมพี่น้องมีมักนาวมีกกกกกกล้วยครับมีน้ำบาดาลให้ใช้แล้งนี่คันบักหลาหาเงินทันบักหลาก็สิเจาะน้ำเจาะน้ำบาดาลแบบโซลาร์เซลล์ใส่ นี่ไว้บักหลาก็สิปลูกกอกปลูกกล้วย ครับพี่น้องกะสำหรับคลิปนี้กะพาอีพ่อกินสังขยานะครับผมกะฝากพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ให้บักหลานำเด้อฝากพี่น้องเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้บักหลานำสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขสุขคนนะครับอีพ่อเพิ่นกินแล้วเพิ่นก็ขึ้นมาเทิงแล้วครับเพิ่นมาปลูกหมากถั่ว บักหลาก็ปลูกละบ่หลายประมาณสิบกว่าต้นครับหมากแตงสิบกว่าต้นครับ
พาพาเพิ่นไปเบิ่งบ่พาพี่น้องไปเบิ่งบักแตงบ่
ครับผมเดี๋ยวคันซั้นไปเบิ่งหมากแตงก่อนก็ได้พี่น้องครับ
ไปจ้ะพี่น้อง
ปลูกละปลูกมะเขือพี่น้องนี่ มะเขือจักสิได้กินบ่ได้กินหรอกครับ มะเขือนี่บักหลาเป็นคนปลูกครับ พี่น้องครับ พี่น้องเบิ่งบักฮุ่งครับเพิ่นเป็นหยังแนวนี้คือคนปลูกบ่ครับหยิกๆเข้า นี่ครับ โอ้ยเนาะ นี่ก็เป็นต้นผักอีตู่ ต้นกะเพราพี่น้อง กะเพราต้นงามๆเลยครับผม พี่เดี๋ยวไปเบิ่งบักแตงกับถั่วเฮา
มีปลาด้วยจ้ะพี่น้องอยู่นี่ มีปลาค่อตัวใหญ่ปลาดุกพร้อมจ้ะ เอามาปล่อยไว้
นี่ บักหลาปลูกเองครับต้นนี้เป็นบักถั่วครับบักหลาปลูกต้นหนึ่ง ต้นสอง ต้นสาม ต้นสี่ต้นห้า นี่ครับ ปลูกไว้กินท้ายคลิปพี่น้อง นี่บักหลาปลูก ฮัตตาใส่ปุ๋ยฮัตตาซักข้างซักข้างก็ได้ ไปลักกอไผ่พอมา <laughs> ซับซับลงเลย นี่ครับ มีแต่ต้นงามๆเลยครับผม เนี่ยตรงนี้เป็นหมักแตงครับ พี่พี่นะ หมักแตง กำลังออกดอกงามๆเลยครับ พี่ตากล้องมาเบิ่งเด้อ พี่ งามบ่ สิเป็นหมากก็ได้พี่น้อง แล้วครับกะพอดีพาพี่น้องมาเบิ่งสวนนะครับกะเห็นบนโบราณมันลงน้ำครับ กะสำหรับคลิปนี้บักหลานาวินกะสิไปลาพี่ลาน้องไปเพียงนี้ฝากมื้ออื่นเด้อครับว่าบักหลาสิได้คลิปหยังมาให้พี่น้องได้รับชมได้ติดตามเบิ่งนะครับสำหรับมื้อนี้บักหลากะกล่าวด้วยคำว่าสวัสดีครับ